มาครับพี่น้องซิมแจ่วครับ สามอย่างเลยครับ ตับ 30 กีบครับ แล้วก็เนื้อ โอ้แจ่ว ข้นๆโอตัวโอตัวครับ โอ้ครับ ครับครับ เอาไหม
เดี๋ยวนั่งดีๆกัน
โอ้พี่น้อง30 กีบครับแจ่วข้นๆ
คนอีหลีบ่
มามานั่งก่อน เดี๋ยวมา
เนื้อเนาะ <coughs> เอาเบิ้ง
ลุยจานลุย
โอ้ครับ งามๆครับสดๆ ซื้อไปจุ กับก้อยครับ อันนี้ซอยไปต้มมัน
งาน ลายงามเลย
อะไร สวัสดีครับพี่น้องนะครับพบกับช่องพี่พงศ์คนอีสานครับ วันนี้ได้เนื้อมาครับโลนึงครับพี่น้องนะครับ บี นะครับเครื่องใน ตับนะครับ30 กีบครับคันเทน่าครับพี่น้องนะครับแล้วก็เนื้อครับ เอาสีมาจุครับมื้อนี้ นะครับกับก้อยขมๆครับอยู่บรรยากาศข้างสาครับอยู่หน้าครับอยู่ทงครับมื้อนี้ เพราะอากาศช่วงนี้อยากร้อนไปแน่ครับ เลยพาทีมงานออกมา กินข้าวครับอยู่ทงครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เดี๋ยวจังน้อยก็สิได้ทำการเฮ็ดแจ่วนะครับแล้วก็คนก้อยครับพี่น้อง สดๆครับพี่น้องเนื้อครับ เดี๋ยวสิทำการต้มเพียนะครับให้สุกก่อนครับ ถึงจะได้คนแจ่ว สุกแล้วก็ค่อยเอามาคนกันเลย
มื้อแรกก็ไปเอาไปถิ่มไหน โอเค
โอเคเลยทีเดียว
เป็นความจริงเลยทีเดียว
เป็นความจริงครับ ทีมงานนะครับ
แต่ตอกไปแต่ว่าขยายอยู่เก่า ใจเลย ใจดาวคือบ่
โอ้เพียครับอันนี้ต้มสุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิคนแจ่วกันครับ อยู่กลมๆครับ
น้ำเย็นกินเลยเนาะน้ำเย็นกินมีแห้งว่ะ
อย่างเดียว ใส่อันเดียวกัน อีกอันหนึ่งเอาไว้ใส่ก้อย อันนี้
ก๋วยเตี๋ยว
ดีขมครับ คั่วครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องการปรุงรสครับ บ่มีสูตร บ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้อง กะว่าแซ่บก็พอดีครับ นี่ก็ตามด้วยพริกป่นครับ พริกผง จุขมๆ ครับ บรรยากาศข้างสระ ช่วงนี้ก็อยากฮ้อนปานใดครับ ช่วงนี้สิเข้าหน้าแล้งครับ ก็สิใส่พริกป่นนี่ครับ อันนี้ก็ใส่พอดีครับ บ่เอาเผ็ดแฮงครับ พริกดีขมครับ ขมจักหน่อยครับ นี่ข้าวเหนียวมานำครับพี่น้อง กับเนื้อโลนึงครับมื้อนี้ กะว่าจุขมๆ ครับ ข้างสระ <laughs> บรรยากาศลมเย็นๆ ครับมื้อนี้ อยู่ท่งครับ ซอยผักใส่นะครับ เพิ่มความหอมในแจ่วครับ เดี๋ยวนี้ใส่ผงนัวครับพี่น้อง เอาพอดีพองามครับ เอาพอนัวครับ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายครับเนาะ นี่ใบมะกรูดก็มีด้วยนี่ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับ ชิมแจ่วก่อนครับ จักหน่อยครับ ไปเอาตับมาเบิ่ง ซอยตับเบิ่งหน่อยกับเครื่องในนะครับ จานมา ซิมแจ่วเบิ่งนะครับ เดี๋ยวซิมแจ่วครับพี่น้องนะครับ เป็นตาคักโพดครับ
เนาะ
ตัวๆ เนาะ
ตัวเลย
เอาจาน
ชิมตับหวานเลย
ตับหวาน คือสิคักเนาะ
แซ่บ
เอ้ย ขม
ๆ ขมๆ เลย
กึบ เป็นจั่งใด เข้าท่าบ่
มันจะกินแน่ มันจะกินแน่
คักเนาะ มาครับพี่น้อง ซิมแจ่วครับ สามอย่างเลยครับ ตับ 30 กีบครับ แล้วก็เนื้อ โอ้ แจ่วข้นๆ โอตัว โอตัวครับ โอ้ ครับ ครับครับ เอาไหม
เดี๋ยวนั่งดีๆ กัน
กึบ
ตอนนี้ไง
หรือกึบ
กินได้แม่เว้ย
เอาท่าเนาะ
มีแจ่วจ้ำก็เป็นจ้ำเนี่ย
โอ้ย คำใหญ่ แจ่วข้นๆ ครับ กึบ
ผักดองกัน
นี่ผักแกล้ม ผักแกล้มมา เอามาแกล้ม เออ เข้ากันครับพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีครับ ครับ บรรยากาศข้างสระครับ ลมเย็นครับ ถ้าอยู่ในบ้านนี่เอานะครับ ก็เลยออกมาเล่นท่งครับมื้อนี้ โอ้ พี่น้อง 30 กีบครับ แจ่วข้น
ๆ ข้นอีหลีบ่
มา มา นั่งก่อน เดี๋ยวมา
กินผู้เดียวเนาะ บ่เอิ้นหมู่เอิ้นหยังเลยเนาะ นี่ของแซ่บ
อยู่ว่าไปใส่นอนเนาะ
คันเทน่าครับ เอ้ย ตุ้ยเขา กึบ กึบ ผักก็มีแกล้มด้วยครับ <laughs> บรรยากาศข้างสระครับ ลมเย็นพี่น้อง
เอาเลือกได้
โอเค อู้ เนื้อสดเนาะ แดงแจงแปงสุดยอดครับ เนื้องามดี เนื้องามเลยครับมื้อนี้
มันหมดกัด
เดี๋ยวซอยเนื้อจุครับพี่น้อง ตามด้วยก้อยครับมื้อนี้ อู้ พี่น้อง ดูเนื้อเนาะ อ่อนซ้อนเด้นี่
ซอยก็ซอย
แจ่วขมๆ ตัวๆ ครับ
สุดยอด จานเราของหมูกินเนาะ
เนื้อเนาะ เอาเบิ่ง
ลุยจานลุย
อยู่สิเลย นี่ จานเอา
กึบ ผักน้ำ ผักน้ำนี่ ครับ
มาโลดแล้ว
เนื้อครับ
อันนี้ก้อยป่ะ
อันนี้จุแหละ อันนี้ เอาไว้ก้อยจักหน่อยครับ โอ้
อันข้าวเหนียว
สามเลยครับ
จุเลยเนี่ย
ปึ๊บ
ตอนนี้คือแม่จะเป็นตาแซ่บ
ตอนนี้ไงจานละ
หยิบ
ตกเลยค่ะ
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
คักครับ บรรยากาศข้างสระ กึบ กึบ โอ้ย เนื้อครับ โอ้ย กึบ นี่ซอยเนื้อก้อยครับพี่น้อง นี่เนื้อจุ ครับ คักครับ สองเมนูนี้ มาครับพี่น้อง คนก้อยครับ อันนี้เพี้ยนะครับ ต้มแล้วเด้อครับพี่น้อง อันนี้ ขาดบ่ได้เลยครับ เพี้ยขมๆ ครับ นี่ดีขมครับ จวดครับ โอ้ ขมคักบ่เอาเรื่องแล้วบัดนี้ <laughs> อันนี้ข้าวคั่วครับ ใส่พริกป่นลงไป ตามความเผ็ดนะครับ อันนี้ผมจะเอาพอดีครับ บ่เผ็ดแฮงครับ ผงนัวครับพี่น้อง น้ำปลาครับ เดี๋ยวสิซอยผักใส่ครับพี่น้อง ก้อยแบบบ่มีสูตรตายตัวครับ สูตรนี้ เน้นแซ่บไปก่อนครับ บรรยากาศลมเย็นๆ ครับ อยู่ทุ่งมื้อนี้ เลยพาทีมงานมากินข้าวทุ่งครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าก็เย็นดีแล้วครับ แต่อยู่ในบ้านอยากฮ้อนแน่ครับพี่น้อง ใส่ผักลงไป ใบมะกรูด หอม ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยครับ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมจักหน่อยครับ ขาดบ่ได้ครับ ใส่นี่ครับ จักสองถุงครับพี่น้อง ใส่เลือดลงไปครับ ก้อยแบบอีสาน อีสานบ้านเฮานะครับ คนให้เข้ากันครับ ครับ ซิมครับพี่น้อง พอดีแล้วครับ มาครับพี่น้อง โอ้ย ข้าวอยู่ท่งครับ มีจุครับ กับก้อยขมๆ พี่น้อง กินข้าวครับ อยู่ท่งครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศข้างสระครับ ได้เนื้อมาครับ ก็เลยเฮ็ดเมนูจุกับก้อยขมๆ ครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ดีผม ก้อยขมๆ ครับนี่ น่ามาจ้ะ
เจอน้ำจิ้ม เจอน้ำจิ้มไม่หนัก
บ้า
มา จานตอนแล้วของอิ่ม อิ่มแล้วบ่ จ้ะ เหล้าเราก็บ่เก็บ
หมูกินเนาะ
เหล้าเราก็บ่มัก
อู้ พี่น้องครับ เนื้อสดๆ ครับนี่
มันมีข้าว ผักอันนี้กินได้เลยจ้า นั่น พอนี่แม่มึงมาเก็บ เอาเอิ้นต้นขะยอง
ขอทานเนาะ
ต้นหยังเกาะ ขะยอม
มากินมันก่อนนะ
นี่ไหนจ้ะ ทานมา
ลุย ลุย ลุย
เอามา ปึ๊บ บรรยากาศลมเย็นๆ ครับพี่น้อง อยู่ท่ง
ปั่นกันเหนียว
ช่วงนี้ก็สิอากาศร้อนอยู่ครับ แต่อยู่นาก็เย็นแน่อยู่ครับ แต่อยู่ในบ้านนี่อ้าวแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเล่นท่งครับมื้อนี้ บ้า นะ มาทาบ่
ทาอยู่
ทาบ่
บรรยากาศร่มเย็น แซ่บ
ผักขะยอง
ผักขะยองมัน
ได้แล้วอะ ตอนนี้แค่เก็บไปกินตำก็เป็น หากินง่ายกว่าเนาะ
ใส่ นี่บ่
เออ นี่นี่ ผักขะยองแล้วอะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นตัว เราไปกินบักหลายนี่
คืออันนั้นเนาะ ผักอิหยัง ผักอิหยังวะ กระโดนบ่ กระโดนบ่ กระเด้าบ่
ครับ ออกฝาดๆ คืออยู่ ลองมึง
คักขนาดครับ ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว
กินกับเมี่ยงนี่แซ่บเว้ย
แซ่บ
เนาะ
มันออกแล้วนี่ ลองมึง กินกับเมี่ยงนี่แซ่บ ใบอันนี้ กินกับป่นแล้วอะ